เอาดี
ในเมื่อมีลูลูก็ต้องมีไลท์คอมโบ
ลงไปท็อป
กูท็อปกูท็อปพิมพ์แล้วพิมพ์แล้วเฮ้ยมาแสนรู้ด้วยแพท
เมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องการอันติวงกว้างงั้นก็นี่เลยนี่เลย
กูแบบยืนใจแล้วมีแบบ
คือผมกดสโลว์ให้มันวิ่งถูกปะล่ะไอ้บัวก็ผลักเข้าไปอีกโอ้
ชุบชับชุบชับชุบชับ เออเฮีย
ไอ้ภาพในหัวแม่งโคตรตึง
คอมโบจัด
ไปเล่นจริง
ขออนุญาต save นะฮะฟาร์มอย่างเดียว
โอ้โหจ้าหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยแพทมีรังผึ้งเหมือนกูด้วยเหรอ เฮ้ยรังเดียวกัน
กูเป็นนางพญา
แล้วกูอ่ะ
เป็นพึ่งงานไง
เฮ้ยพึ่งงาน กูเป็นควายควายเขาเดียว
อ่า
มึงเป็นแรกเหอะ
ได้เหรอ
แอนตูดอ่ะ
เพลงกูนี่เต้นกูนี่
ถ้าจะกูเต้นเนี่ยมันเรียกว่า study ถ้าไม่รู้ให้ไปถามให้บัญชีถ้ามึงอยากเต้นก็เข้ามาเต้นดิ
โจ โจโจ เออพร้อมดึงไอ้ไผ่พร้อมดึง
ต้องแฟดเลยเหรอ
เฮ้ยแพทไม่ต้องแฟดก็ได้มั้ง
ชิบหายแล้วพี่คุ้มไหมน่ะ
มันเสียแฟดแล้วมัน
โอ้โหไผ่กับไผ่
ถอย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 
เฮ้ยมันเป็นซอมบี้อะไรอ่ะเฮ้ยแบกแบกแบก เอายิงเอา
เป็นกูเหรอไอ้ที่เดินหลังสุดอะไม่เอา
ง้างแล้วเฮ้ย
การ ติดชาร์จดิ
เออเออเออเอาดิเออ
ไม่อ่ะ
กลางแม่นตีวะมันติดตรงนี้ไม่
หา
การตบหัวมาดิ
นาทีครึ่งมีอันติกดยอมแพ้เลยนะ
เนียนก่อนเนียนก่อนเอ้ยอาท็อก ไม่ไหววะไม่ไหววะไม่ไหวเลยเนี่ยขอกำลังเสริมหน่อยดิ
อ๋อ
อะไรจ๊ะ
เราอย่าอ่อนแอดิบอส ไม่ได้สักตัวเลยสามตัวแรก
เอาอีกไหนมาพี่ ตีฟรี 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 ตีฟรี
ใช่ ไปทำมาเสร็จ
โอ้โหเฮียแม่งส่วนกูทีเดียวกูจะตายไม่มันไปหวัดเอาปูก่อนก็ได้กัน คีบดันวะ
เราอะ
เอาเลยเอาเลยทั้งนั้นเอาเลย
เอ้าแม่งไม่เด้งวะ
สวยเลย ปึ๊บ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 นี่ไง
โอ้โอ้ติดไฟซ้าย
กูเป่าไว้แล้วกูเป่าไว้แล้ว
ต่อลุกกว่าเดิมอ่ะพุ่ม
ไฟจะมอดแล้วเป่าไอ้โลกเดิมไอ้เหี้ย
I'm sorry I'm sorry
ตีฟรีตีฟรี
เหลือ แล้วไม่เต้นด้วยนะ
ปึ๊บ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 ลงกูปืนกลปึ๊บปึ๊บยิง นี่เกือบตาย
เฮ้ย อีไพอีดอก
เชี่ยกูวาบไม่ลงพุ่มไอสัตว์เกือบตายห่าแล้ว สภาพ มาดิไอ้ทอกมาดิ เฮ้ย โอ้โหว้าวมันเลย
เวลาไม่เห็นมึงเอาบัวอะไรมึงก็วาร์ปลงตรงกลางแล้วก็ชาร์จไปตูม
เว้งเว้งว่างตึกกระสันชาย
กลางหายนะไม่รู้ไปไหน แล้วกดมาแทงแบบเมน
เออ
ตาย
ช่วยละ
ตูม
ตูม
กดโลยกูอยู่นี่
อาถอกโดนกูสอนเชิงละ
ได้มา
อ่าฮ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 ่า
ไปแน่
ว่าแล้วมันต้องเอาลิฟ
ไม่หรอ
ไอ้สามันวอดเหรอไอ้สัตว์
มัน คิวมาเช็คมังกรไง ถูล่ะ
มังกร
กลับมาโดนระเบิด
เดินเดินดาวด้วยกับสันชายบุ้ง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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่าหายไปไหน
โอ้ เหลือเต็ม
โอ้อะ
จะดึงใครอ่ะไอ้ไผ่อ่ะ
บูทมาเลย
เออไล่มัน
ตายโคตายหมด
ส่วนตายนะเว้ย
กำลังไปบอส แม่งฝืนแม่งฝืนแล้วแบบนี้แม่งฝืนละ
อุ๊ยมังกรดีกว่า
แบบนี้คือแม่งฝืนละ
ฟิตมาช่วยผมด่วน
ในย่าในย่าหมดเลยในย่าหมดเลย
ไป
เอาแหกโค้ง โค้ง
ไปละเชี่ยมาแล้ว
โอ้กลับแล้ว
ผมมีอันติ
เหี้ยเอ้ยแม่ง
ผมทำไมไปเลยนะ กับติ้นคู่
<laughs> แล้วมันเวทด้วยนะก็ปกติจะไปเวทก็โคตรแรงเลย
นี่ไง
ไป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 
ชิบหายแล้วชิบหายโอ้ยหาย
เอาติดป้อม
ยังไม่ทันได้สวนอะ
บุ้ง
ตูม
ล็อกขาเอา
โอ้โห เอา
เหี้ยอะไรกันวะถึงกันไปถึงกันวะ
เอา
ผมดูนี่เหี้ยแปดกันละเลระนาดอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยก่อน
เอาอันตีมันไปทำไม
นั่นดิ
มันทำเหมือนกันทำไมวะ
ข้างบนระวังข้างบน
ตีกูมันก็ไม่ได้นะ ก๊อปมึงไปก่อนแล้วกัน
แปดไปข้างบนวะพี่มีอันติ
โลกอะทำอะไร
รัดกูทำไม ไป
ตายห่างหมดแล้ว
อืมไม่รัด ออกคิวบ้างเลย
มึงไปไหน
ไอการ <laughs> ไอการมึงเลี้ยวเพื่อนตายไอการเลี้ยวเป็นเพื่อนตาย
ไอ้ มัน มีอีกแล้ว
ปล่อยมือก็ได้แล้วล็อก
อ๋อสี่ไอ้กาดแม่ง
เหี้ยมันเลี้ยวจนเพื่อนตายเลยสัส
ยิงเปล่าวะ ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะเอ้าอยู่นู่น
เอ้า
ทำเนียนเหรอ
ง่ายจัง
แม่งแอบ
ไปช่วยมังกรหน่อย
นึกว่าจะเดินออกมา
เด้เด้ดังเด้อกับฉันชาย
บูเปล่า
ขอเลตะกัน
ระวัง โอ้โหแล้ว
อะไร
ไปใส่โล่ให้กูเร็ว
ไอ้
เฮ้ย เป็นแผนเป็นแผน
มาเร็ว
อู้ม
เดือดไอ้สัส
เป็นแผนหลบดึงพี่วิทย์ไม่ต้องตกใจ
กูทุบโต๊ะละ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
งั้นผมโดนดึงผมโดนมันส่วนตายแล้ว
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองโหย รอบคอบจริง
วิ่งไววิ่งผ่านป่าวิ่งไว
ต้องไม่ชัวร์พี่
ระวังระวัง
เอาได้เอาได้เอาได้
เฮ้ย ความแตกเลย
เด้งเด้งดังนี่กับฉันใช่
มีบ่อยนี้
เอาบาลอนไหม เอาบาลอนเปล่า
เอออะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้มันมาวอดเฉยมันมาวอดมันมาวอด
ไป
อะไรอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ตายเนี่ย
อ่ะดึงโดนฉัน
เฮ้ยอะไรอะ
วนเวียนอะไรกันอยู่ในนี้เนี้ย
ตายนะ
เอาหน่อย
มาแล้วสหายข้ามาแล้ว
เอาเดี๋ยว
นี่แน่
เด้งเด้งดังดึกกับฉันชาย
ถูกนะ
เออ
อุ้ย
ตายดิ โดนกู
มี
เอื้อ
รถเข็น
หา
ปึ๊บ
หมด
ปึ๊บ
มันเดินไว้
เด้งเด้งดังดึกกับ กูไลฟ์ TikTok เว้ย
ถือไว้ไปเหรอ
อันติช้าไป
ตีกูไวไป
ลุ้นเยี่ยวจะแตก สุดท้ายคอมโบพลาด เฮ้ยบอสตะไคร่แตกไม่ได้นะบอส
ไม่มีทาง เด้งเด้งดังดึกกับฉันใช่โอ๊ยโอ๊ย
ไป
ที่หายอาการอยู่ตายนะเพื่อน คอมโบในฝัน
รอเลยรอเลย
ได้ฝันยังอยู่นะ
แลนบายบอสมาดิ
โอ้มันจะโดนพี่ตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
หมดละ
<laughs>
<laughs>
หมด
ชีวิตเปิดทีเดียวเรียบร้อย ยังเดิน
อ้าวยอมเลยเหรอ
<laughs>
อะไรวะ
หมดดงละ
ยังไม่ได้คอมโบ TikTok เลย